ชึบ ดีขึ้นไหมคะ ได้ยินไหมคะ ไอ สาย ช่องเสียบเสียงน่าจะมีปัญหา ได้ยินหรือยังคะ ได้ยินหรือยังคะ เมื่อวานน่ะ paveena คุย เมื่อวานคุยคนเดียวใน Facebook นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แล้วก็พอหันกล้องหลังใช่ไหม คนเขาก็ไม่เห็นว่า paveena พูด เขาก็ไม่ได้ทักท้วงว่าไม่มีเสียงนะคะ พูดคนเดียวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ตลกมากเลย พอมาดูทีหลังก็ เสียดายหลายๆอย่างที่พูดไปเมื่อวานนะคะ แต่เมื่อวานก็วัวสวยค่ะ วัวที่จะส่งไปนะคะ เป็นวัวราคา 12,000 นะคะ 30 ตัว สวยมากนะคะ ลูกค้าชอบแฮปปี้ค่ะ เดี๋ยวจะมา ซื้อโทรศัพท์ใหม่แน่ ว้าย อันนี้กะ เครื่องแสนล่ะ โทรศัพท์แม่ลูกอ่อนมักสิมีปัญหาเด้ค่ะ ลูกมักสิเล่นนำแหม ก็สิตกแน่โยนแน่ สิเป็นปัญหาไปอีก เนาะ ก็คือไม่ใส่ไมค์ อาจจะได้ยินเสียงวัวมาด้วยนะคะ ได้ยินเสียงวัวเสียงลม เดี๋ยวคุยกัน คืออย่างนี้ paveena เนี่ยเกิดข้อสงสัย paveena ก็เลยจะมาชวนทุกคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยเหมือนกับ paveena จริงๆแล้วเนี่ย อย่างเช่นว่าตอนนี้เขาอะ กำลังจะทำนโยบายในเรื่องของการส่งวัวออก ไม่ว่าจะออกเวียดนามหรือออกกัมพูชาใช่ปะ เขาอะจะให้มีการรับรองว่าวัวขุนนะคะ ไม่ วัวขุนชุดนั้นๆ แต่ละชุดอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไม่ใส่สารเร่งเนื้อแดงใช่ไหม ผ่านการรับรองไม่ว่าจะแบบหมอผ่านด่านหรือให้ทาง ให้ทางปลายทางเวียดนามหรือกัมพูชาหรือจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขา รับรู้รับทราบว่าโอเควัวพวกเนี้ยผ่านการตรวจสอบมาตั้งแต่ต้นทางแล้วนะคะคราวนี้เนี่ย paveena ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ย ไอการทำอย่างนั้นน่ะมันเหมือนแบบ เหมือนเราไปแก้ปัญหาปลายเหตุหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วอะปัญหาต้นเหตุของมันคือนายหน้าซื้อ นายหน้าที่เขามาซื้ออะ เขาอะเป็นคนต้องการ ถ้าสมมุติว่าเอาจริงๆนะไอ้พวกสารเร่งเนื้อแดงหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าขนมเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงคำพูดอะค่ะ ราคาไม่ถูกนะคะกระสอบหนึ่งเนี่ยหลายพันบาทนะคะ วัวชุดหนึ่งเนี่ยใช้วัวชุดหนึ่งเนี่ยในการใส่ไอ้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยก็คือเป็นเงินหมื่น เราอะเป็นผู้เลี้ยงในฐานะเป็นตัวแทนของเกษตรกรเป็นผู้เลี้ยงวัวนะคะ paveena เชื่อว่าเราอยาก save ไอ้เงินตรงเนี้ยไว้แหละเพราะว่ามันก็คือส่วนหนึ่ง ไอ้มันก็คือส่วนหนึ่งเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าฟางได้อะถูกไหมทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ากรณีที่เราใส่ใช่เปล่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอสารดีหรือสารปลอมหรือสารปนผสมที่มีการแบบแม่งผสมแป้งมาผสมตัวนั้นตัวนี้แทนที่แบบโอ้โฮจะได้ความเข้มข้นแบบ มากๆใช่เปล่ามันก็ถูกลดทอนไปแทนที่กินสารอะอันนี้พูดกันตรงๆแทนที่จะกินสารแล้วมันจะอ้วนดีมากกว่าที่มันจะกินอาหารปกติกลายเป็นว่าไม่แตกต่างกันอย่างเงี้ย เอออันนั้นมันก็เป็นกลไกในเรื่องของการทำธุรกิจที่เขาต้องการที่จะขายสารเร่งเนื้อแดงอีกด้วยซ้ำใช่เปล่าคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่เราอะไม่ซีเรียสเลยในฐานะเกษตรกรเนี่ยมันประหยัดเงินถูกไหมมันประหยัดเงิน เพราะว่าใส่ไปเราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนชำแหละใช่เปล่า ทีนี้เนี่ย การที่เราไม่ใส่อะคุณซื้อดิ คุณซื้อในมาตรฐานเดียวกัน ไม่ใช่คุณบอกว่าใส่สารไหมใส่ขนมไหมให้กินขนมไหมไม่ให้กินกูไม่ซื้อไม่เอาแบบนี้ดิ คุณควรที่จะในมุมมองของ paveena เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการรับรองไอ้การรับรองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรับรองผ่านหมอผ่านปศุสัตว์ผ่านด่านผ่านปลายทางเนี่ย มันคือกระบวนการตัดสินใจจากพวกนายหน้าแล้วไง นึกออกไหมคะพวกนายหน้าแล้วอะนายหน้าที่เข้ามาเนี่ย ถามจริงๆเลยนะ เอาแบบแฟกต์กันตรงๆเลยนะนายหน้าที่เข้ามาไม่ว่าจะ มาเลกัมพูชาเวียดนามลาวจีน มีใครได้รับใบอนุญาตแบบถูกต้องว่าคนเนี้ย มีใบอนุญาตในการซื้อขายวัวแล้วก็ซื้อขายวัวแบบให้ราคาดีมีมาตรฐานไหมไม่มี เพราะว่าใครคิดจะเข้ามาก็เข้ามาใครคิดว่าอันไหนผลประโยชน์กำไรกูมากสุด กูก็เลือกเอาสิ่งนั้นถูกปะ แล้วคราวนี้นะคนที่ต้องมานั่งแบกรับภาระคือใคร ก็คือผู้เลี้ยงคือเกษตรกรแล้วเกษตรกรเนี่ยมันคือใครมันก็คือลูกหลานมันก็คือประชาชนคนไทยก็คือพรรคพวกของพวกคุณน่ะแต่พวกคุณกลับแบบไปถีบภาระให้เขาอะ มึงมีหน้าที่เลี้ยงมึงอยากเลี้ยงวัวมึงเลี้ยงไปกูมีหน้าที่ทำเขาต้องการอะไรกูทำเอกสารให้มันถูกต้องก็แค่นั้นมันจะเป็นยังไงกูไม่รู้ถ้าสมมุติว่าใครสักคนหนึ่งผู้ใหญ่ไม่ว่าใครก็ตามที่มีอำนาจอะ ใครก็ตามที่มีอำนาจในเรื่องเนี้ย ฝากกระซิบไปบอกเขาหน่อยนะคะว่าถ้าคุณอยากแก้ปัญหาจากต้นเหตุจริงๆคุณแก้ปัญหาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่นายหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นนายหน้าคนไทยนายหน้าเวียดนามนายหน้ากัมพูชานายหน้ามาเลเซียนายหน้าจีนน่ะ เงื่อนไขนี้หมด ต่อให้คุณบอกว่าโอ้คุณไม่เอาเนื้อแดงในประเทศไทยเพราะว่าเนื้อแดงในประเทศไทยใส่สารมันก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้อในประเทศอื่นเขาจะปลอดภัยอย่างเช่นเนื้อแช่แข็งที่เรานำเข้าหรือแม้กระทั่งว่าลักลอบนำเข้าเนี่ย มันยังไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่า เราก็ไม่มั่นใจถูกไหม เออ ในเมื่อเฮ้ยมึงก็ลักลอบเข้ามันก็เช่นเดียวกันวันหนึ่งอะไอ้ทางการไม่ว่าจะทางการเขาหรือทางการเราเขาบอกว่าห้ามนำเข้าแต่มันก็มีการลักลอบทำไมเราไม่ทำให้สิ่งที่มันแบบ สิ่งที่มันมืดๆหรือเทาๆอะให้มันขึ้นมาแบบถูกต้องอย่างเช่นว่า ทำนายหน้าทำบัตรนายหน้าเลยมีการตรวจสอบมีการทำข้อตกลงสนธิสัญญากันหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นว่าขนาดเป็นนายหน้าที่ดินเรายังมีกฎหมายคุ้มครองว่าเฮ้ยคุณจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้อย่างน้อยๆคุณขายที่คุณต้องได้3%แต่ถ้าคุณมีความสามารถขายได้มากกว่านั้นมันก็เป็นส่วนของคุณอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเดินมาถามว่าอ้าวคอกนี้ไม่ใส่สารเหรอเออไม่ใส่สารเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูคอกที่มันอ้วนๆพองๆบวมๆก่อน แล้วก็พอไปให้ราคาเขาไปซื้อเขาไอ้คอกไหนที่แม่งไม่ใส่สารไม่ได้ให้กินขนมมันก็นอนแอ้งแม้งอยู่รอขายแค่ในเขียงไทยเขียงแถวบ้านอย่างเงี้ยก็รู้อยู่แล้วว่าในเมื่อเราส่งออกแล้วมันได้ราคาดีเราก็ควรที่จะผลักดันแล้วก็สนับสนุนไปทางนั้นไหม ถูกเปล่าเราควรที่จะ ผลักดันอย่างที่เขาบอกว่าเขาผลักดันนโยบายว่าจะให้ประเทศไทยเป็นครัวโลกตลาดโลกในเมื่อเรามีวัตถุดิบมีทรัพยากรตั้งเยอะแยะเราไม่ได้ขายแค่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวแน่ๆอะ เออเพราะว่าพื้นที่ที่เราสามารถท่องเที่ยวได้แค่อะไรแค่ทะเลภูเขาแล้วก็ศิลปะประเพณีวัฒนธรรมแต่เนี่ยมันคือที่มันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจริงๆมันคืออันนี้ ถูกเปล่าคะ จังแม่นเว้าถืกคักเอื้อยเอ้ย คืออย่างนี้ค่ะ ไอ้เรื่องของนายหน้าเนี่ยมันเป็นปัญหา มันไม่ใช่เป็นปัญหาแค่ในเรื่องของการซื้อการขายอย่างเดียวนะ paveena มองอย่างนี้ว่ามันเป็นปัญหาแม้กระทั่งว่าเขาโกงเราอะเขาแบบเขาเอาเงินหรือเอาวัวไปเขาไม่จ่ายเงินอย่างเงี้ยเราไม่มีโอกาสที่จะไปทำอะไรเขาได้เลยเหมือนกับ พูดง่ายๆยกตัวอย่างเคส บัวขาวที่ไปชกมวยอย่างเงี้ยเขาไม่จ่ายตังค์มันก็ทำอะไรเขาไม่ได้แต่อันนั้นคือมันเป็นในเรื่องของธุรกิจเราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของธุรกิจมวยอะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีการเซ็นสัญญาข้อตกลงอะไรกันหรือเปล่าใช่เปล่า วัวก็เหมือนกันมันไม่มีอะไรที่จะไปแบบในเมื่อคุณทำแบบทุกอย่างต้องการที่จะทำระบบที่มัน register ตั้งแต่ประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็น่าจะ สอบประวัติได้นึกออกไหมว่าใครที่จะเข้ามาเป็นนายหน้าในประเทศไทยเนี่ยใครที่จะเข้ามาเป็นนายหน้ารับซื้อในประเทศไทยให้มีการตรวจสอบขึ้นทะเบียนเช็คประวัติตั้งแต่ฝั่งเขาแล้วก็มาขึ้นทะเบียนฝั่งเราหรือมาขึ้นทะเบียนฝั่งเราแล้วก็ตรวจสอบได้ว่าคนเนี้ย ถ้าเราแบบจะติดตามหาเขาเขาอยู่ที่ไหนเขามีตัวตนไหมเขาทำอะไรแบบ background เป็นยังไงไม่ใช่ว่าเนี่ยอย่าง พูดง่ายๆเนี่ย รถที่เคยมาเอาวัวให้ paveena ถ้าใครเห็นตั้งแต่ ปี61 62 63นะคะ นั่นแหละ พี่เขาอาจจะส่งเขาอาจจะเอาวัวผอม paveena ลงไปก็คือวัวซาก paveena ลงไปใช่ป่ะแล้วเขาก็จะเอาวัวอ้วนอ่ะจากเพชรบุรีอ่ะขึ้นมาออกทางด่านทางเนี้ย เนี่ย paveena อันนี้ paveena ไม่ได้อัปเดตนะว่าเป็นยังไงรู้แต่ว่านะตอนนั้นเขาก็เงียบหายโดนโกงไป10กว่าล้านเขาก็เลือกที่จะแบบขายทรัพย์สินขาย ที่ดินขายรถอะไรอย่างเงี้ยจนให้มันเหลือรถคันเดียวเพื่อที่จะเอาเงินที่เขาขายได้อะไปชดเชยให้กับเจ้าของวัวในฝั่งไทยแล้วเขาก็ต้องวิ่งไปตามเงินกับทางฝั่ง ที่เขาเอาวัวไปซึ่งมันก็ ไปตามอะมันก็ไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่มันจะไปแบบ ถึงฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมแล้วอย่างวัวอย่างงี้นะ มันง่ายมากๆเลยคุณลองคิดดูดิว่าเนี่ยวัวตัวหนึ่งอะถ้าตีเป็นเงินน่ะมูลค่า20,000 บาทใช่เปล่าแล้วถ้าตีเป็นทองเส้นหนึ่ง20,000 บาทอย่างเงี้ยเทียบกับทองอะคุณกล้าหยิบยืมให้ใครไหมก็ไม่กล้าหรอกแต่พอมันเป็นวัวคุณแบบเออเอาไปก่อนเอาไปได้อย่างเงี้ยไอ้คนที่บอกว่าเอาไปก่อนเอาไปได้เนี่ย คือเป็นพวกเจ็บแล้วไม่จำหรือบางคนก็ไม่เคยเจ็บ มีคนเตือนมาแล้วก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบเออไม่เป็นไรตามได้ตามได้อะไรอย่างเงี้ย paveena ก็โดนมาเองเป็นล้านเหมือนกันแต่ว่าที่ paveena โดนเป็นล้านเนี่ยคือ paveena โดนเคสที่คนไทยโกงแล้วก็โกงไป โดยโดนโกงโดยการที่เอาไปให้ คนไทยด้วยกัน แต่ว่าเขาอะไปจับวัวของคนไทยด้วยกันเนี่ยไปส่งออกทางนู้น ส่งออกทางนู้นเพื่อที่เขาต้องการเงินสดอะ แล้วมันจะมีเคสนี้นะคะ อันนี้กรณีนี้เดี๋ยวจะเตือนให้ระวัง <coughs> ติดตามขอบคุณพี่กฤษณาค่ะ นายฮ้อยน่าจะมีใบอนุญาตใบประจำตัว คือถ้านายฮ้อยไทยอะ paveena ไม่ซีเรียสหรอก เพราะว่านายฮ้อยไทยอะเขาจะมี ถ้าเอาจริงๆอะนายฮ้อยไทยเขาจะมีไอ้นี่ ใบทะเบียนการค้านะคะ ใบทะเบียนการค้าเนี่ย เสียปีนึงอะไม่เกิน 1,500 นะคะ แต่ว่า ประเด็นคือเขาไม่ได้มองความสำคัญในเรื่องของการใช้ใบทะเบียนการค้า คนที่จะใช้ใบทะเบียนการค้าคือคนที่จะได้ทำใบอนุญาตเคลื่อนย้าย แล้วก็คนที่เขาจะต้องทำในเรื่องของการกู้หรือต้องการแบบ ทำอะไรที่เกี่ยวกับราชการ ถ้าคนที่เขาแบบหิ้วซื้อขายวัวจากบ้านไปตลาดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไปทำหรอก เพราะว่ามัน บางคนเขาก็มองว่า 1,500 มันเยอะใช่ไหม หรือ 1,050 บาท หรือ 1,500 ประมาณนี้ paveena จำไม่ได้ละ คราวนี้เนี่ย แต่ว่าไอ้นายหน้าที่จะเข้ามาจากต่างประเทศอะ ควรที่จะมีอย่างน้อยๆเนี่ยควรที่เราอะควรที่จะรู้ว่าคนเนี้ยเขาเป็นนายหน้าจริงนะไม่ใช่ว่าไปจับใครมาเป็นหุ่นให้หุ่นเชิดตัวหนึ่งแล้วก็บอกว่าพาทำทีพาเดินเข้าไปตกราคานู่นนี่แล้วก็ไอ้คนที่พาไปซื้อวัวกับไอ้นายหน้าเนี่ยรู้กันเอาวัวไปไม่จ่ายตังค์อย่างเงี้ย แล้ว อะที่ paveena บอกว่าจะเตือนเนี่ยคือ ประเภทซื้อวัวแพงกว่าชาวบ้านเนี่ยซื้อวัวแพงกว่าชาวบ้านสมมุติว่าชาวบ้านซื้อกันอยู่ประมาณกิโลละ90บาทนะคะชั่งวัวอ้วนแล้วนะสมมติว่าวัวชุดนี้มันอ้วนแล้วขุนอ้วนแล้วขุนอ้วนแล้วเต็มที่เลย3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ราคาเนี่ยจะอยู่กันอยู่ประมาณ90ซื้อกันอยู่90 91เต็มที่เนี่ยให้92บาท คราวนี้มันจะมีคนมาเกทับว่า ให้94บาทแต่เซ็นไว้อาทิตย์หนึ่งหรือ3วัน2วันเซ็นไว้อะประเภทแบบ เซ็นไว้ก่อน คุณก็มองว่า94ไม่เป็นไรหรอก ก็ได้เยอะขึ้นให้มันเซ็นไว้คนมันก็พอจะรู้จักมักจีกันอยู่พอรู้หน้ารู้ตากันอยู่บ้านช่องมันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมสมมติว่าเขาซื้อคุณ94บาท ใช่ป่ะ เขาเนี่ย เอาไปขายให้คนอื่นต่ออะ89บาทคนอื่นก็รีบคว้าเลย89บาท ทำไมเขาถึงยอมเสียส่วนต่าง5บาทคุณรู้ไหม เพราะเขาต้องการเงินสด เขาได้เงินสดมาเขาไม่ไปจ่ายคุณ เขาไม่ไปจ่ายคุณ เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณไปฟ้องเขา คุณไปแจ้งความ ตำรวจไม่รับแจ้งความ เพราะตำรวจถือว่าเป็นคดีแพ่ง แม่งกลายเป็นคดีแพ่ง ผิดสัญญาซื้อขาย ไม่ใช่คดีอาญา เพราะคุณตกลงให้เขา แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ให้เขา แล้วเขามาเอาวัวออกคอกไป นั่นคือคดีอาญา แล้วเป็นคดีแพ่งอ่ะ คนแม่งเตรียมตัวที่จะมาโกงอ่ะ มันไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรให้มันให้ยืมอยู่แล้ว เอ้ย ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรให้ยึดอยู่แล้ว นึกออกปะ เป็นคดีแพ่ง ไปจ้างทนายฟ้อง เสียเงินอีก แม่งเอ้ย วัวกูก็โดนเขาโกงไป กูก็ยังต้องมาเสียเงินจ้างทนายอีก นึกออกไหม ชาวบ้านก็โอ้ กินไม่ได้นอนไม่หลับทำอะไรแม่งก็ไม่ได้ จะไปยิงมันก็ไม่คุ้มวัวแม่งไม่กี่แสน กูต้องไปติดคุกอีก เกิดมันตายไม่ตายมา ก็ไม่รู้จะยังไงอีก อย่างเงี้ย ระวังนะ ไอ้พวกที่แบบว่าทำทีแบบโอ้ยอยากขายวัวแพงๆ ร้องแต่จะเอาแพงๆเนี่ย ระวังเจอมุกนี้นะ paveena เตือนนะ ไม่ใช่มาบอกว่ามาขู่นะ มาเตือนให้ฟัง เพราะว่ามันมีอย่างนี้จริงๆ แล้วมันก็จะมีอย่างนี้อีกนะ วัวเนี่ย สมมุติว่า paveena บอกขายวัว ชุดนี้นะ สมมติว่า paveena บอกขายวัวชุดนี้นะ paveena บอกขาย 19,000 อ่ะ มันก็จะมีพวกแบบทำทีว่าเป็นนายหน้า มันก็มาในรูปแบบของนายหน้าเลย แล้วก็บอกว่า 19,000 ใช่ป่ะ อ่ะ พี่เอา10ตัว พี่เอาเลยเนี่ย เอาขึ้นรถเลย เดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ เสร็จปุ๊บ พวกเอาไปขาย 18,000 ด้วย พวกได้เงิน 180,000 10ตัว พวกได้เงิน 180,000 ก็ไม่เอาเงินมาจ่าย paveena เขาไปขายถูก เพื่อที่เขาจะได้เงิน และเขาก็ไม่เอาเงินมาให้เจ้าของวัว กรณีเดียวกันไม่ว่าจะเป็นวัวอ้วนวัวผอมนะคะ ระวังไว้เถอะ ไอ้พวกที่แบบว่า ไม่ต่อสักคำอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งน่ากลัว ถ้า paveena บอก อ๋อ ขาย 19,000 พี่ เนี่ย ยกหมดเลย 10 ตัว 19,000 เขาบอก อ๋อ 10 ตัว เอาขึ้นรถเลย ปุ๊บปั๊บเงินแม่งไม่จ่าย เงินไม่จ่ายแล้วไง เอาไปขายถูกกว่าที่เราขายให้อีก มี อยู่เพชรบุรีก็ดัง ระวังให้ดี อยู่อีสานเนี่ย ไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะมีแต่แบบว่า ดึงวัวไว้ก่อนยังไม่จ่ายตังค์ ช้าหรือว่าแบบ วัวยังขายไม่ได้ เอาวัวมาวัวป่วยยังไปขายไม่ได้ แล้วเขาก็เลยยังไม่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ย เขา ถ้าอย่างเช่นสมมติว่าในฮ้อยใช่ป่ะ สมมติเบนซ์ไปเอาวัวมา แล้ววัวตัวนั้นเนี่ยเกิดป่วย แล้วเบนซ์ก็แบบ ก็สองจิตสองใจว่ากูจะเอาคืนดีไหมว่าเอาคืนแม่งก็เสียคำพูด เพราะว่าวัวมันก็ดีแล้วก็ตกปากรับคำกันแล้ว งั้นเบนก็จะยังไม่จ่ายตังค์ รอดูอาการมันก่อนว่ามันจะดีขึ้นไหม เขาก็จะบี้บี้บี้ว่าเออให้จ่ายตังค์ให้จ่ายตังค์ แล้วมันก็จะมีคนที่เขาไม่จ่ายตังค์เขาก็จะบอกว่ามาเอาวัวคืนไปวัวป่วย แต่อีเบนซ์เนี่ย มันจะไม่ค่อยเอาวัวคืนแต่มันจะยังไม่จ่ายตังค์ ต่อให้วัวตัวนั้นตายมันก็รับผิดชอบนะอีเบนซ์นะมันก็รับผิดชอบ จนมันโดนเมียด่าว่าแบบวัวป่วยมึงไม่คืนเขาวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ย มันก็จะดึงเช้งว่า อ้าวก็ยังไม่ขายอ่ะวัวมันป่วยมันรักษาไม่ได้มันก็ยังไม่จ่ายตังค์เขา เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ถามว่าให้เขาเอามาคืนเขาให้เขามาเอาคืนเขาก็ไม่ค่อยมาเอาคืนนะ เพราะว่า วัวมันมาถึงคอกเราแล้วเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนรักษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ย บ้านใกล้เรือนเคียงกันอะ วัวมันมักจะไม่ค่อยป่วยง่ายๆหรอกถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ป่วยมาก่อนเพราะว่าวัวมันไม่ได้เดินทางไกลถ้าวัวมันเดินทางไกลมันจะเครียดนะคะ ระวังไว้ให้ดีไอ้พวกเคสที่ ซื้อแพง หรือเคสที่ขายถูก สมมติว่า paveena บอกเลยว่าวัวชุดนี้ paveena ขาย 19,000 แต่มีคนเอาวัวชุดนี้ไปขายให้คุณอ่ะ 17,000 18,000 อย่างเงี้ยคุณก็ต้องคิดแล้วนะว่าเฮ้ย วัวใครวะวัวมาจากไหนวะแม่งตัวดีจัดราคานี้เองอะไรอย่างเงี้ย ระวังนะ ให้ดูวัว ไปส่งวัวเมื่อเช้าเมื่อคืนนะคะไปส่งวัวเมื่อคืน เมื่อเช้าได้ลงคอกน่าจะได้อัปเดตคลิปให้ดูคลิปวัวตัว 12,000 อะ วัวตัวดีนะคะ เลี้ยงวัวแบบนี้เนี่ย เลี้ยงวัวแบบนั้นอะ นอกจากวัวมันจะตัวโตขึ้น แล้วคุณสามารถขายได้กำไร สิ่งที่คุณจะได้คือคุณใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์และลดภาษีที่ดินได้ด้วย นะคะ เอาจริงๆภาษีที่ดินเนี่ยเขาก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ใช้ที่ดินว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์ใช่ปะการที่เขาจะใช้ที่ดินว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์คือหนึ่งเขาจะ ปล่อยให้คนเช่าแต่คนเช่าเนี่ยในบางกรณีอย่างเช่น เขาปลูกปาล์ม ปลูก ยางปลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ระยะเวลานานแต่เจ้าของที่อ่ะก็ไม่ได้ให้เช่าในระยะเวลานานขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือในบางพื้นที่อย่างเช่นว่าแถว ฉะเชิงเทราหรือ แถบพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาบางที่เขาก็จะทำเป็นแบบบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าของที่เขาก็ไม่อยากให้ขุดบ่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ปล่อยเช่าในรูปแบบนั้นก็ ถ้าจะไม่ทำอะไรเลย ภาษีที่ดินก็แพง จะปลูกหญ้า หญ้าก็รกต้องมาจ้างคนตัดก็เอาวัวเข้าไปเลี้ยงนะคะ วัวที่ paveena ส่งไปเนี่ย30ตัวนะคะ 360,000 360,000 paveena เชื่อว่า ปีหน้าคุณขายเนี่ย นอกจากคุณได้ 360,000 คืนแล้วเนี่ย คุณลดภาษีที่ดิน ภาษีที่ดินไม่ต้องเสีย แล้วก็ยังขายได้ราคา ยังขายได้กำไรอีกนะคะ ขอบคุณมากๆครับที่มาเตือนคนเลี้ยงวัวจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกขี้โกง พี่ชลิดามันมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ มันมีทั้งแบบ ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้านี้นะ มันจะมีแบบ ถึงขนาดว่ามาในรูปแบบของการขายอาหาร ช่างเข้ามาเปลี่ยนสายยางให้แล้วนะคะ มันโอเค มันมีในรูปแบบของขายอาหารอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เหมือนข่าวล่าสุดที่ paveena เห็นก็คือ เหมือนเขาขาย พันธุ์กระท่อม ต้นกล้ากระท่อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะรับซื้อคืนใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับซื้อคืนก็เสียไป ไอ้วงจรเนี้ย paveena ก็อยากจะให้ศึกษากันเอง เพราะว่า มีปัญหามาเยอะมากว่าเลี้ยงแล้วรับซื้อ แป๊บนึงนะคะ มีเบอร์พยายามติดต่อมา แล้วก็ พยายามที่จะทำการ ทำยังไงให้เขาไม่โทรเข้ามา เขาโทรไลน์มามันปิดเน็ตก็ไม่ได้